สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดี วันนี้ โอ้โห วันนี้ใครตื่นเต้นกันบ้าง คลิปออกวันนี้ เมื่อวานใครตื่นเต้นกันบ้าง เป็นยังไง แบบป้าอ้อยยืนอยู่กำลังนั่งนี่แหละ เนี่ย นั่งในตรงนี้เลยเนี่ย ดงบอนกำลังเอาน้ำเติมนี่แหละ พอเติมเสร็จก็นั่งเล่นเนี่ย แล้วก็เล่นกับหมาตัวหนึ่ง ไอ้ปังคุงเนาะ หมาข้างบ้านมันมาเนี่ย พอกำลังลุกขึ้นเท่านั้นแหละ เมื่อมันโอนเอนโงนเงน น้ำในเนี่ย เพื่อนๆเชื่อปะ เพื่อนๆกระชอกกระเทิบ เขาเรียกไง กระชอกกระเพื่อม เออ นั่นแหละ บางอันนี่ ไอ้ในกะละมังอะที่มันเต็มอะนะ อันนั้นมันเหลือครึ่งแหละ หมากิน ที่มันเต็มอะนะ มันกระเด้งลงจากกะละมังเลยนะจ๊ะ หมาก็งง หมากินน้ำด้วย <laughs> แหงนมองหน้าป้าอ้อยว่าทำไมน้ำมันดุกดิก ป้าอ้อย เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น ส่วนแม่ป้าอ้อยว่า อ้อย อ้อย แม่เป็นอะไรไม่รู้ เหมือนจะวืด ป้าอ้อยว่านอน นอน ถ้าวืดก็นอน ไม่ใช่แล้วแม่ ไม่ใช่แล้ว หนูก็ยืนทรงตัวไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นวะ <laughs> ป้าอ้อยก็ว่าอย่างนั้นที่ไม่ได้รู้เรื่อง พอป้าอ้อยคิดเท่านั้นปั๊บ ลูกสาวโทรมาบอก แม่ แผ่นดินไหว รู้เรื่องปะเนี่ย อ๋อ เออ ใช่ แม่ก็ เออ มันถึงว่าวืดๆ เออ ใครเจอผลกระทบกันมั่งเนาะ ก็บอกกล่าวเล่าฟังกัน ไม่มีอะไรหรอก ป้าอ้อยก็ตื่นเต้นเลยมาเล่าให้ฟังแค่นี้ วันนี้ป้าอ้อยก็จะมีบอนสีมาแบ่งปันเพื่อนๆนั่นแหละ ก็จะเป็นบอนลูกไม้หน้าโบราณ แล้วก็จะเป็นต้นไม้นี่แหละ ในสวนของป้าอ้อยนี่แหละเนาะ ที่มีอยู่ ที่พอเอามาขายได้ ป้าอ้อยก็จะเอามาขายเนาะ อันที่สะสมพอมันสวยก็จะทยอยออกมา จะมีไม่มาก ก็จะประมาณ 10 กว่ากระถาง จะมี 6 นิ้ว 6 นิ้ว แล้วก็ 8 นิ้ว มันจะมีราคารวมส่งกับราคาไม่รวมส่งเนาะ อันนี้นะจ๊ะ ป้าอ้อยก็เลยเอามาให้ดูแล้ว นี่ก็คือลูกไม้ต้นนี้ อวดมานานแล้วเนาะ นี่สีแดง เห็นปะ มันอยู่กับแดด นี่สีแดง ลูกไม้ต้นเนี้ยป้าอ้อยเคยแบ่งปันให้เพื่อนๆแล้วแหละ แต่เพื่อนๆไม่ซื้อ เอาออกมาขายหลายรอบแล้ว แต่ไม่ซื้อไง เพราะว่าตอนนั้นสีมันอาจจะไม่สวยเนี่ย มันจะเป็นเขียวๆอย่างนี้แหละ เนี่ยไม่มีใครซื้อเนี่ย นี่สีแบบใบล่างแบบเนี้ย มันก็ดูไม่สวยเนาะ ป้าอ้อยก็เลี้ยงมาประมาณ 1 เดือนเลยมั้งเนาะ 1 เดือนแล้วแหละ ตั้งไว้ตรงนี้แหละ พอตั้งไปตั้งมาเนี่ย เขาเปิดหน้าออกมาสวยแบบนี้เลย นี่ให้ดู ป้าอ้อยก็ขายกอละ 130 มาแหละ เห็นปะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้เอามาขายนะ ก็เอามาแบ่งปัน แต่ไม่มีใครซื้อ เออ ตอนนั้นเนี่ยมันรูปร่างแบบเนี้ย แล้วก็เนี่ยแบบใบล่างนั่นนะ อย่างนั้นเลย นั่นแหละ สีมันไม่กัด แต่อันเนี้ยป้าอ้อยก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูเนี่ย เห็นไหม มันสวยแล้ว ต้นนี้ป้าอ้อยก็เลยว่าป้าอ้อยไม่ขายนะ เพราะป้าอ้อยจะไปเปลี่ยนเป็นกระถาง 8 นิ้วนี่ เขามีหน่อ ป้าอ้อยบอกแล้วลูกไม้ของป้าอ้อยอะคือแก่แล้ว อายุ 8 ถึง 10 เดือน ถ้าเพื่อนๆที่ได้ไปอะ ต้นทรงประมาณเนี้ย สามารถไปเปลี่ยนกระถาง 8 นิ้วได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็เอาไปลุ้นกัน ไอ้ที่ใบมันเขียวๆอ่ะ ที่เป็นกอๆอย่างเงี้ย ซื้อไปเถอะ แล้วเอาไปลุ้นเพื่อได้หน้าสวย เพราะว่าเจ้าของสวนเขาบอกเคยมีนะ ก็เป็นเนี่ยแหละ เอฟไป เป็นแม่ค้าอย่างป้าอ้อยเนี่ยเอาไป พอไปเลี้ยงแล้วสวยสวย เหลือจะขายอะไรเนี่ย เขายังเอาไปจดชื่อได้เลยนะจ๊ะ เพราะว่าพอมันกัดหน้าออกมาเต็มร่างแล้วมันสวยจ้ะ เนี่ยป้าอ้อยก็เลยจะลองเลี้ยงดู กอนี้ เพราะป้าอ้อยมันชอบสีแดงเนี่ย มันมีเม็ดสีแดง แดงขาว ไม่มีสีอื่นปนเลย แล้วใบก็จะยับยับย่นย่นๆ ประมาณนั้น ก็เลยลองดู แล้วก็เอามาแบ่งปันเพื่อนๆ เนาะ แต่กอนี้ไม่ได้แบ่งปัน เก็บก่อน มา เรามาเริ่มจากแบ่งที่หนึ่ง แต่วันนี้ลูกไม้ไม่ค่อยสวย เพราะป้าอ้อยไม่ได้ไปเอามา วันนี้ป้าอ้อยก็อยู่บ้าน ไอ้นี่ นั่นแหละ มันโดน <laughs> มันตื่นเต้นแผ่นดินไหวเลยไม่ได้ไปเอาบอนมาแบ่งปันเพื่อนๆ อันนี้คือลูกไม้ อันนี้เบอร์ 2 นี่ ลูกหยกกำมะหยี่จ้ะ เคยขายดีอยู่นะ อันนี้ป้าอ้อยตอนแรกก็นั่นแหละอุตส่าห์กักไว้กอหนึ่ง <laughs> จะเอาไว้ทำพันธุ์ก็ไม่ได้ไป นี่ดอกออกแล้วนะเพื่อนๆ ดอกออกแล้วนี่ ใครอยากไปผสมนี่ เอาไปเป็นไอ้นี่ ข้าวฟักดีเหมือนกันนะ สีพื้นแบบนี้ ไปหาด่างเนี่ย ให้ดูลูกดกแบบนี้เลย 130 บาทจ้ะ เบอร์ 2 มีออกเม็ดแดงมาด้วยนะ เห็นปะ เห็นชัดปะจ๊ะ อีกต้นหนึ่งเปิดเหลือง เปิดแบบใบเหลืองออกมาเลย แต่เขาไม่ขาย แต่ข้างล่างนี่ก็ไม่รู้ว่าจะเหลืองหรือเปล่า หรือแดดมันสะท้อนนะจ๊ะ เนี่ย เบอร์ 2 130 บาท อันนี้เบอร์ 1 เบอร์ 1 ก็จะเป็นใบแดงแบบนี้แหละ ใบแดงยาวทรงใบยักษ์ อย่างนี้แหละ แต่มีฮาร์ป มีฮาร์ป อันนี้ใบใหม่ก็จะมาเป็นแบบนี้ ข้างล่างก็มีฮาร์ปแบบนี้ อันนี้ก็ 130 เหมือนกันจ้ะ 130 เบอร์ 2 ต่อไปเบอร์ 3 นี่ อันนี้ลูกดก ทรงใบยักษ์เนี่ย ใบเก่า ใบแก่ แต่ไม่รู้ว่าจะกัดสียังไงอีกนะจ๊ะ เนี่ย แต่เขาเริ่มมีเนี่ย เริ่มมาแหละ เริ่มมุม ป้าอ้อยก็ไม่รู้นะ เนี่ยเห็นปะ เริ่มกัดข้าวๆ มา เพราะว่ายังไม่เต็มร่าง ก็เลยบอกไม่ได้ อาจจะออกมาสวยก็ได้ แต่ลูกดกแน่นอนเนี่ย ให้ดูมุมสูง เบอร์ 3 130 บาท ถ้าเกิดใครจะเอาไปลุ้นนะ ก็เอาไปลุ้น อันนี้จะแนวคล้ายๆ สุนทรภู่เนาะ ทรง แต่ก็ทรงใบยักษ์อย่างนี้เนี่ย เห็นเปล่า สุนทรภู่อะ ก็เขี้ยวๆ แบบนี้แหละ ขายก็ไม่ค่อยมีใครซื้อ อาจจะบางคนก็อาจจะซื้อเพราะว่าเป็นโบราณ และเห็นเปล่าว่าเขาเต็มร่างแล้วเขาสวยขนาดไหน ที่ป้าอ้อยลงคลิปสั้น เพื่อนๆ ก็เห็นเนาะ สุนทรภู่เต็มร่างนั่นแหละ นี่ อันนี้เบอร์ 3 เบอร์ 3 ก็ 130 บาท คือลูกกับแม่นี่เท่ากันเลยนะจ๊ะ ให้ดู นี่ กอๆ แบบนี้ สามารถไปเปลี่ยนกระถางได้เลย เบอร์ 3 นี่ 130 ต่อไปเบอร์ 4 เบอร์ 4 หน้านี้ เห็นปะ นี่ เป็นบอนใบแบบนี้นี่ เปิดหน้ามาสวยแบบนี้เลย ตอนนั้นยังไม่มีเลยที่ป้าอ้อยเอามาเขี้ยวๆ แบบนี้แหละ แบ่งปันเพื่อนๆ เนี่ย เพิ่งจะเลื่อมๆ มาแบบเนี้ย ตอนนี้เปิดหน้ามาสองใบแหละ นี่ นี่ใบหนึ่ง นี่ใบหนึ่ง มาเลี้ยงได้สองใบ ก็กะว่าจะเก็บนั่นแหละ เก็บก็ขายก่อน เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ไปเอา เดี๋ยวมันไม่มีบอนขายไง ก็เลยมาแบ่งปันเพื่อนๆ เนี่ย เอาไปลุ้นหน้าเอาเอง 130 บาทเหมือนกันจ้ะ เบอร์ 4 มา ต่อไปก็จะเป็นบอนมีชื่อ บอนมีชื่อก็จะเป็นชายชลป้ายน้อย แต่ก็ป้ายนะ เห็นไหมนี่ประมาณนี้ชายชล 100 แต่ต้นใหญ่นะ แก่นะ นี่เห็นปะ ชายชลโบราณแหละเพื่อนๆ เนี่ยทรงนี้เลยโบราณ ใบหน้าแข็ง จะไม่ใช่ใบแดงผิวนะ เนี่ยมันจะมีใบบางๆก็เหมือนกันนะ อ้อยก็มาเพิ่งจะมาสังเกตเมื่อไม่นานแหละ ตอนแรกคิดว่าใบแก่ นี่ก็ไม่ใช่ นี่ก็เป็นบอนชิ้นผ่า แต่มันโตแล้วก็ประมาณผ่ารุ่นเดียวกับพวกหนุมานพวกอะไรนี่แหละ เนี่ยเห็นปะ มันใหญ่แล้วนะ นี่อยู่กระถาง 6 นิ้ว ให้ดูนี่รอดไหมมา แล้วแม่มันก็สวยตามที่ป้าอ้อยให้ดูเมื่อวานอ่ะ นี่ 130 บาทชายชล ต่อไป นี่อะไรอ่ะ อันนี้สุรเสน สุรเสนนี่ สุรเสนเต็มร่าง หน้านี้ แบบนี้ ใครที่ชอบไม้เก่า มีลูกแล้วหนึ่งต้น หัวไม่ต้องพูดถึง 130 บาทเหมือนกัน นี่ สุรเสน 130 บาท นี่ ต่อไป หนุมานประสานกาย นี่ ประสานกาย นี่ ให้ดู นี่ 150 บาทประสานกาย เพราะว่านี่มีสองต้นในหนึ่งกระถาง นี่หนุมานประสานกาย 150 บาท ประสานกาย ต่อไป อันนี้ก่อน มีหนุมานก็ต้องมีทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์ของป้าอ้อยนี่แหละ ชิ้นผ่าปะ อันนี้น่าจะเป็นหัวมั้ง ไม้มีหัว มีสองใบ เอา 80 บาท ทศกัณฐ์ไม้มีหัวนี่ โอ้ ดูราก ไม้มีหัว ทศกัณฐ์ เอา 80 บาท กัดลายแล้ว หน้า นี่ หน้าชัด 80 บาทจ้ะ ทศกัณฐ์ ทรงใบได้เลยเห็นไหม ใบกลม กลมทรงยาว ต่อไปเข้าเฝ้า เข้าเฝ้านี่ก็จะเป็นแบบนี้ ใบเล็กๆแบบนี้ เล็กๆเรียวๆแบบนี้นะจ๊ะ เข้าเฝ้า จะไม่เหมือนอมพระพานะจ๊ะ อันนี้ก็มีสองต้นในหนึ่งกระถาง เป็นบอนชิ้นผ่า เนี่ยผ่ารุ่นเดียวกับชายชลนี่แหละ แต่มันอยู่ที่ว่าอันไหนมันจะโตกว่า เล็กกว่า อันนี้ก็ 150 บาท มีสองต้นในหนึ่งกระถาง และต้นนี้ พญานาคแผ่พังพาน นี่พญานาคแผ่พังพาน ต้นนี้ก็ 150 บาทจ้ะ 150 บาท เดี๋ยวเก็บก่อน เดี๋ยวน้ำกระเพื่อม อึบ มันตากแดด ต่อไปเราจะมาขายกระถาง 8 นิ้ว อันนี้ราคารวมส่งนะจ๊ะ อันนี้หกลง หกลง ไม้มีหัวเด้ นี่ ไม่ใช่ไม้ผ่าชิ้นเด้ อันนี้หลอดใหม่ มีสองหลอด น่าจะมีสองต้นแหละในหนึ่งกระถาง แต่เป็นหัวเก่านะ แม่เก่าดั้งเดิม 230 รวมส่ง ราคารวมส่งคือหนึ่งกระถางนะจ๊ะ หนึ่งกระถางก็ส่งได้ ราคารวมส่งอะเพื่อนๆ นี่เห็นปะจ๊ะ สามารถส่งได้เลย นี่ ไม่จำเป็นต้องสั่ง ต้องรอเพื่อน ส่งได้ปุ๊บก็ส่งปั๊บนี่ 230 และต้นนี้ ต้นนี้คือเปปเปอร์มินต์ เปปเปอร์มินต์ 250 รวมส่ง เพราะว่ากอใหญ่ กอใหญ่กว่า นี่เปปเปอร์มินต์กระถาง 8 นิ้วนะจ๊ะ เอาไปตั้งสวยได้เลย แล้วก็ไก่เดชา นี่ ใหญ่ๆ แบบนี้ 250 มันสะท้อนแสงเนาะ 250 รวมส่งจ้ะ ไก่เดชา แล้วก็ต้นสุดท้าย ไม่ใช่ต้นสุดท้าย เดี๋ยวจะพาไปดูไอ้นี้ เสือดาว จะมีใครซื้อไหม อันนี้เงาะถอดรูป นี่ 230 รวมส่ง นี่ จะเป็นกอ อันนี้คือกอธรรมชาตินะจ๊ะ ลูกก็ลูกเข้าธรรมชาติเลย 230 รวมส่ง ไป เดี๋ยวป้าอ้อยพาไปดูนางเสือดาวก่อนแป๊บนึง จะขายเสือดาวสักหน่อย บอนเก่าบอนแก่ <laughs> นางเสือดาวเนี่ย กระถางใหญ่เนี่ย อยู่ในกะละมังเนี่ย ใครสนใจรับมั้งเนี่ย เนี่ยนะ แบบนี้เลยนะ ให้ดูนี่นะ มีกี่ต้นไม่รู้ นี่ให้ส่องก็ เนี่ยอย่างนี้แหละ กอใหญ่ๆ แบบเนี้ย อันเนี้ยป้าอ้อยขอที่ 650 รวมส่ง ก็เนี่ยอยู่ในกะละมังอะ ให้ดูกันแล้วกันเนาะ เนี่ย 650 รวมส่งนะจ๊ะ นางเสือดาว เอาละจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยก็ <coughs> มีเรื่องราวดีๆ มีบอนสีสวยๆ เรื่องราวของบอนสีผ้าชิ้น เอ้ย ไม่ใช่ บอนสีลูกไม้เนาะ ใครที่ชอบบอนสีลูกไม้ ไส้ลูกไม้ เอาไปลุ้นหน้ากัน ก็นี่แหละ ตามที่ป้าอ้อยให้ดู เพื่อนๆ คนไหนสนใจก็สามารถโทรหรือแอดไลน์หาป้าอ้อยได้นะจ๊ะ มาที่เบอร์ 0 0 อะไรวะ 0981313432 นะจ๊ะ นี่โอ้ มันสวยจริงๆ นะ ยิ่งมองไกลๆ ยิ่งสวย ชอบจังเลย ไม่นึกว่าเขาจะ <laughs> กัดสีมาดีขนาดนี้ นี่สวยจริง เพื่อนๆ ก็สามารถโทรหรือแอดไลน์หาป้าอ้อยได้เนาะ วันนี้ป้าอ้อยก็ขอฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าจ้ะ ขอบคุณกัลยาณมิตร ขอบคุณเพื่อนใหม่ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนเนาะ วันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆ ทุกคนโชคดีมีความสุข และปลอดภัยจากไอ้นี้ด้วยนะจ๊ะ แผ่นดินไหวทุกๆ คนเลยเนาะ วันนี้ป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้ สวัสดีจ้า